เอาเริ่มได้ครับ ชกยกที่หนึ่งเอาแล้วครับกำลังมันเลยครับโอ้ย สวัสดีครับ บุญมีใดเป็นนายให้เขาเพิงขั้นบุญบ่พร้อมแสนสิดินกระเป๋าได้
Wow.
สำหรับมือนี้สิมีการแข่งขันของคู่ต่อสู้ เป็นมวยสไตล์ญี่ปุ่นครับ ไทบ้านเฮาเอิ้นว่า ซูโม่มหาสนุก มื้อนี้เฮาสิได้พบกับ บิ๊กบอสชาเขียว บิ๊กบอสชาเขียวเป็นโปรโมเตอร์ใหญ่ในการจัดแข่งขันในมือนี้ครับผม เรียนเชิญครับเรียนเชิญทางครับ โอ้ยบ่แม่นครับบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นผิดคนบ่แม่นแล้ว
เอาออกไปเอาออกไปเอาออกไป
โอ้ยผ่านผ่าน
Wow.
เดือน6ฝนตกลงมา ผมอยากให้ทุกท่าน ย้อนไปสู่วัยเด็ก ของพวกเรา ผมจึงได้จัดซุปเปอร์ไฟท์ครั้งนี้ขึ้น
และแล้วเฮาก็ได้คู่ต่อสู้ที่เคียดแค้นชิงชั่งกันมาช้านานขามภพขามชาติ ระหว่างคู่ต่อสู้ชาวญี่ปุ่นฉายาเขานั้นบ่แม่นไผครับ คิโตะกิแต่มะละ
ฮะ อะไรก่อ
คิตัวกินแต่มะละ <laughs> และคู่ต่อสู้ของคิโตะสิเป็นไผไปบ่ได้ นอกจาก หล่อได้เองเล่งตรงปี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย 안녕하세요 เอ้ยเอ้ยเอ้ย 안녕하세요
อาริกาโต
Ah, no, no, no. 한국만 안녕하세요.
อ๋ออายองอาเซโย
네.
Wow.
มีหยังฝากถึงคุณมนบ่
โอ้บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่น
คีโตะคีโตะ
คิโตะบ่คู่ต่อสู้นั่น
아, 기도. 양치. 잘라.
โอ้
맞아. 아. ได้กัน
และแล้วต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญท่านย่นสวรรค์ ท่านสจอำเภอโพนนาแก้ว ขอเรียนเชิญท่าน เปิดการแข่งขันในมือนี้ครับ
สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ผมสจยนต์สวรรค์เวชกามา รู้สึกเป็นเกียรติหลายที่ได้มาเป็นประธานในการแข่งขันมวยผีบ้าในเทื่อนี้โอ้แบบนี้ผมสิบ่มาซ้ำผมสิบ่มาซ้ำ ขอฝากด้วยครับ เล่ากาหมาหมู่เฮาทีมงานขวัญใจไทบ้าน สามีล่ะเสียจากเขตรถสูง
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับแซมมาแล้วครับแซม โชว์แซมนะครับ โอ้โห บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดา ฝ่ายน้ำเงินมาแล้วครับคิโตะกินแต่มะละมาถึงแล้วครับมาถึงแล้วขอเสียงนะ เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ของคิโตะครับ ตอนนี้ทีมแดงกำลังขึ้นมุมครับทำการไหว้ครูบาอาจารย์อยู่ครับขึ้นไปแล้วครับ เอา เฝ้าคู่ต่อสู้เฝ้า แข่งกันนะครับกรรมการ เรียกมาแล้วครับ ยกที่หนึ่ง ฟังกรรมการเว้านะครับคู่ต่อสู้ทั้งสองฝ่ายโอ้คู่นี้ครับฟังให้ไม่รู้เรื่องก่อนครับกรรมการกำลังบอกคู่ต่อสู้อยู่ครับหามไว้ด้วยครับหามไว้ซะก่อน
แยกตัวนี้
ครับ
กรรมการต้อง
ฝ่ายแดงอยู่เกาหลี ฝ่าย น้ำเงินอยู่ญี่ปุ่น ฟังกรรมการรู้เรื่องบ่เท่านั้นแหละครับ เอาเริ่มได้ครับ ชกยกที่หนึ่งเอาแล้วครับกำลังมันเลยครับโอ้ยพี่น้องคักบอเบิ่งดูครับกรรมการบ่มีแยกครับกรรมการคือบ่แยกครับหยุดแล้ว มาเจอกันยกที่หาครับ เอาแล้วครับสินอกกันบ่ครับเบิ่งดูครับ รอนะเองเล่งตรงพีชนะแล้วครับพี่น้อง โอ้ ครับขั้นตอนต่อไปเป็นการมอบเข็มขัดแชมป์ให้กับผู้ชนะนะครับฝ่ายแดงครับเรียนเชิญท่านสจ.ยนต์สวรรค์ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้อง
เหล้ากาหมา
กินแล้วเมา
กัดกันทุกราย
ขอขอบคุณครับ